คำว่า work life balance เนี่ยของเจแปนคือยังไงนะคะ
ครับ มันคือสภาวะการกดดันตัวเอง คือถามว่าทำงานเยอะเนี่ยคือเยอะจริงๆครับทำทั้งเบื้องหน้าด้วยทำทั้งเบื้องหลังด้วยอะไรเงี้ยครับพอมันมีสล็อตวันว่างเสร็จปุ๊บเนี่ยคือน้องๆพนักงานทีมงานเนี่ยก็จะพยายามยัดงานเนี่ยให้แน่นเลยตั้งแต่เช้าจนเย็นบางทีก็อาจจะแบบมี
ค่ะ อือฮึ
meeting ถึงกลางคืนอะไรเงี้ยเสาร์อาทิตย์เขาจะไม่ยุ่งกับเราเลยน้อยมากที่เขาจะยุ่ง
อะฮะ ฟังดูเหมือนเสาร์อาทิตย์จริงๆจะเป็นเวลาของเจแปน
จริงๆเสาร์อาทิตย์ก็จะไม่ได้หยุดเหมือนกันนะฮะมันเคยชินกับการทำงานจันทร์ถึงศุกร์มาพอเสาร์อาทิตย์พออยู่บ้านเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าตัวเองแบบเฮ้ยทำไมไม่มีคุณค่าในชีวิตอย่างนี้เชื่อไหมว่าตอนนั้นผมออกกองถ่ายหนังเป็นผู้กำกับด้วยเป็นนักแสดงด้วยแล้วก็ต้องคุยกับพวกทีมงานอื่นๆเป็นร้อยๆคนเนี่ยวอเนี่ยก็ต้องคุยกับทางทีมงานอีกหูนึงเนี่ยก็คุยกับทาง
ค่ะ ก็ต้องฟัง
key man หลักๆหูฟังสำหรับฟังเสียง dialogue ของนักแสดงก็ต้องอีกหูหนึ่งคือมันกลายเป็น3อันที่มันอยู่ในหูเดียวอะโหผมแยกประสาทไม่ได้มันอาจจะไม่ใช่โรคที่เป็นโรคประจำตัวนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็น
แต่ว่า อะฮะ
โรคชนิดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าคนหลายคนอาจจะเป็นแบบนี้
ไม่ใช่โรคแต่มันเป็นภาวะความเครียดที่เกิดขึ้น